หนึ่งคำถามก่อนอาหารมาร้านนี้ชื่อว่าอะไร
พูเลิศ
ต่อท้ายด้วย
เลาะ
หล่องาทิ้น
ตำรวจตรวจตับแก้ว
กูแบ่งครึ่งให้ก็ได้
แหมแล้วพวกเธอก็คือแบบหยิบคนละชิ้น
แต่กูไปอันนี้ก่อนก็ได้
อืมคุณพระ
แล้วก็ทำน้ำแรดราดแยก
แลกยาก ไอ้นู่นเอาน้ำแลกยาก
มันพวน
ไม่มันเพี้ยน
มันพวนมันพวน
มันพวน ขอพื้นที่ให้ไตปลาหน่อยจ้าคุณน้าพูดถึงคลองถมนึกถึงอะไร
นึกถึงตลาดกลางคืน
ข้าวแกง
ของมือสอง
เจ็กเจ็กอะไร
อะไรนะ
ข้าวแกงเจ็กปุ้ย
ข้าวแกงอะไร
ที่แบบเป็นเก้าอี้ดนตรีป่ะ feel นั้น
อ๋อที่เคยมากินใช่ปะที่มีแกงกะหรี่
ใช่เคยมากิน ข้างข้างคลองถมมีอีกหนึ่งอย่างที่ฉันจะพามาแนะนำให้เธอรู้จัก
อือหือ ร้านอะไรอ่ะ
เดินมาถึงหน้าร้านแล้วแหมทำมาเป็นเออ
ร้านที่เคยมากิน
เคยมากินแล้วชื่อว่าข้าวหน้าไก่บุญเลิศเนาะ
ใช่ ใช่
เออ
แยกพลับพลาชัย
อืม
เข้าไปเลยดีกว่า ครั้งที่แล้วเราสั่งอะไรกันไปมั้งนะ
ครั้งที่แล้วเรามีข้าวหน้าไก่บะหมี่หน้าไก่แล้วก็เมนูข้าวเหนียว
ซึ่งอันนี้เรียกว่าเปิดโลก
อืม
เปิดโลกเธอปะ
ไม่มีไม่เห็นว่ามีที่ไหนขายนะฉันเพิ่งกินที่เนี่ย
คือตอนที่มารอบที่แล้วอ่ะเข้าใจว่ามาข้าวหน้าไก่พูนเลิศก็ปักใจว่าจะมากินข้าวหน้าไก่แต่อันเนี้ยเหมือนพี่ที่ร้านเขาแนะนำมาแล้วเป็นเมนูโบราณ
ใช่ ใช่
ใช่เขาบอกเป็นเมนูลับที่แบบคนเก่าแก่เขาจะชอบมาซื้ออันนี้ไปด้วย
เออ
ไม่เหมือนใคร
เธอว้าวอะไรไออันเนี้ย
ตับตับที่มันมีอะไรข้างในนะแก้วแก้วแก้วคืออะไร
ตับแก้วแล้วก็
ไอ้เนื้อ
แก้ว
มันหมู
ข้างในมันหมูใช่
มันหมู
แล้วห่อด้วยไอตับอีกทีหนึ่ง
ไหม อืมอันนั้นโคตรอร่อยจำได้ว่าอร่อยมาก
เออใช่แล้วแล้วกินกับข้าวเหนียวแล้วก็แบบซีอิ๊วดำนะสั่งเลย
สั่งตับล้วนได้ไหม
เออ
ว่าล่ะอันเนี้ยต้องมา
เอาเอาอันนี้
อันนี้มาเลยข้าวเหนียว
เออใช่
เวอร์ชั่นตับล้วน
มีเว้ยเมื่อกี้เห็นมี
มีเหรอ
LINE MAN อ่ะเขามาสั่งห้าห่อ ตับอย่างเดียวกับข้าวเหนียว
ห้าห่อเลย
เออแต่ตับอร่อยจริง
ห้าห่อ
ไม่แต่อร่อยจริงเป็นกูก็สั่ง
แล้วตอนนั้นที่เราสั่งอ่ะเออเราสั่งแบบรวมมีทุกอย่าง
ใช่
อืม
ห้าห่อตับข้าวเหนียว อย่างว้าว
หรือจะสู้คนละสองห่อ
เขาสั่งเขาเรียกว่าสั่งเป็น
ฉันว่าเอาแบบรวมดีกว่า
ได้
เนาะแล้วก็ข้าวหน้าไก่
เอาหน้าไก่
เช่นครั้งที่เราเรากินอะไรกินอะไร
เรากินเส้นหมี่กรอบ
เออใช่ไหม
เปลี่ยนไหมเอาเป็นบะหมี่ไหม
เป็นบะหมี่ก็ได้
เออ
ได้
ลองดู
ได้ได้ได้
แล้วก็ครั้งที่แล้วเรามีอะไรอีกนะเนื้อผัดน้ำมันหอย
ใช่
เดี๋ยวพาไปอีกหลายร้านเอาประมาณนี้ไหม
อ่าได้
หนึ่งคำถามก่อนอาหารมาร้านนี้ชื่อว่าอะไร
พูเลิศ
ต่อท้ายด้วย
เลาะ
หล่องาทิ้น
ไอ้เปิ้ลอะซ้อมพูดคำว่า
ทินถิ่นทิน
คือมัน
ทิน
หล่ออะไรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูติดใจข้าวเหนียวเมนูมันชื่อเมนูอะไรนะคะพี่
ข้าวเหนียวหมูแดงค่ะ
ข้าวเหนียวหมูแดงใช่ไหมมัน
ค่ะ
อันนี้
มันมาตั้งแต่เปิดร้านเลยป่ะคะพี่
ใช่มันมีมาตั้งแต่รุ่นอากงแล้ว
อืม
เพราะว่ามันจะเหมือนอาหารจีนกวางตุ้งคล้ายๆจุกบี้อ่ะที่เขาชอบกินกับตือฮวนเกียมไฉ่อะแต่อันเนี้ยมัน
อ่า
อืม
ดัดแปลงออกไปเป็นเหมือนอาหารจานเดียวมากกว่า
อ๋อ
และ ตั้งแต่รุ่นอากงของพี่จนปัจจุบันเหมือนเดิมไหมคะ
ใช่ เหมือนเดิมค่ะ
ยังทำเหมือนเดิม
เหมือนเดิมวัตถุดิบที่
ไอ้น้ำดำๆนี่คืออะไรอะครับหนู
ซีอิ๊วดำมันจะออกเค็มหวานไม่ได้หวานโดด
อืม อ๋
ค่ะ
อืม
อ
อันนี้ข้าวหน้าไก่กับข้าวข้าวข้าวเหนียวหมูแดงอันไหนมาก่อนกัน
ข้าวหน้าไก่มาก่อนข้าวหน้าไก่ตั้งแต่หาบขาย
อ๋อ
อ๋อเมื่อก่อนไม่ได้เป็นร้านอย่างนี้เหรอคะ
ตั้งแต่ ไม่ได้เป็นร้านอาเหล่าซาแปะเป็นคนหาบขายมาก่อน
กี่ปีแล้วอ่ะพี่
ตั้งแต่หาบขายก่อนสงครามอีกอ่ะ
ฮะ
หาบละแวกเนี้ยละแวกที่มันยังไม่มีบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเกิดมาก่อน เอ็ม อาร์ ที
ใช่
เป็นรุ่นหนึ่ง
ถนนยังไม่มีแบบลาดยาง
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
feel นั้นเลยไหมพี่ อืม
ร้อยปีได้ไหมคะ
ได้เพราะว่าตั้งร้านนี้มาตั้งแปดสิบแล้วอะถ้าตั้งร้านนี้มาถ้านับเป็นอายุพ่อพี่นะก็แปดสิบได้แล้ว
โอ้ อ๋อ อันนี้พี่พี่อะไรนะคะ
พี่ฟันค่ะ
พี่ฟันรุ่นที่เท่าไหร่ละ
ฟัน
รุ่นที่สามค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้หนูขอลุยสามเมนูนี้คือมาพูลเลอร์ยังก็ต้องสั่งเนาะ
ได้ ใช่ต้องสั่งใช่
สามเมนูนี้มีอะไรบ้างคะ
มีข้าวเหนียวหมูแดงข้าวหน้าไก่บะหมี่หน้าไก่อันนี้จะเป็นโกยซีหมี่เส้นบะหมี่จะเป็นบะหมี่ผัด
อ๋อโอเคได้เลยค่ะ
น่ากินมาก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เริ่มมา
เริ่มเลยไป
มึงเอานั้นก่อนเหรอ
เอาอันนี้ดิอยากกิน
เอาดิเอาดิ
ไม่มีที่ไหนเลย
ต่างคนต่างกินไม่ได้เหรอ ต้องไปด้วยกันเหรอ
เออ
อุ้ยแหม
ต่าง
ตำรวจเห็น
ตำรวจตรวจ
ไม่
ตำรวจตรวจตับแก้ว
กูแบ่งครึ่งให้ก็ได้
แหมแล้วพวกเธอก็คือแบบหยิบคนละชิ้น
แต่กูไปอันนี้ก่อนก็ได้ข้าวหน้าไก่ ว้าวเฮ้ยปกติเขามีน้ำราดปะน้ำน้ำจิ้มปะ
อืม ใช่น้ำจิ้มเปรี้ยวใส่เพิ่มความซิ่ง
นี่
ฉันว่าสิ่งที่ทำให้มันอร่อยขึ้นอะ อะไรอะไรจะคืออะไร
อร่อยเดิม
ซีอิ๊วดำอร่อยมาก
สำหรับฉันอะสิ่งที่ทำให้มันอร่อยขึ้นอะนะ
พริกโดดเหรอ
ใช่
อืม เขาบอกว่าซีอิ๊วดำที่เนี่ยเป็นแบบสั่งทำพิเศษ
อ๋อเหรอไม่ได้ซีอิ๊วแบบว่าเปิดขวดแล้วมาเท
ใช่ ไม่ใช่ไม่เฉพาะร้านนี้
เรียกว่าวัดตัวสั่น
อืม
อือหือ
หมูแดงก่อนเหรอ
จริงอย่างที่พี่เขาพูดนะมันเค็มๆหวานหวานไม่ได้แบบซีอิ๊วหวานแบบหวานโดดอ่ะ
ใช่ กินเป็นมื้อกินเร็ว
อืม แล้วมันแปลกตรงที่ว่ามันเป็นข้าวเหนียวแต่มันเข้าได้ไงเนาะ
ใช่
อืม
ปกติเราจะเห็นตามแบบข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเกี๊ยวไฮ
เออ
ๆเออ
อืม
มันยุคใหม่ไง
อืม
โอ้ เฮ้ยโกยซีหมี่ที่เขาเอาไปผัด
อันนี้ฉันเคยกิน
อืม
ตัวเส้นจะหอม
ทำไมมันเหนียวนุ่มขนาดนี้วะ อืมคุณพระ
เอา
อืม หอมกระทะจังอ่ะ
อืม
ใช่ไหมมันคือความหอมของอะไรวะ มันไม่เหมือนกระเพาะปลาเว้ยมึง
เส้น หนืดกว่า
เขาเอาเส้นไปผัดไง
อ่า
แล้วก็ทำน้ำแรดราดแยก
แลกยาก <laughs> ไอ้นี่นู่นจะเอาน้ำแลกยาก
มันพวน
ไม่มันเพี้ยน
มันพวนมันพวน
มันพวน อยากจะคอนเน็กแต่ก็ไม่รอด โอ้โห
อืมอร่อยอ่ะ
ฉันชอบอันนี้นะครั้งที่แล้วได้สั่งอันนี้ปะ
อืมอืมอืม ไม่ไม่ได้สั่งโกยซีหมี่
อืม
ใช่ปะ
หน่อไม้อร่อย
แต่จริงๆเป็นเมนูที่แบบคนดั้งเดิมเขาก็ชอบสั่งกินนะโกยซีหมี่
ฉันประทับใจความที่มันหอมอ่ะ
ใช่
อืม
หน่อไม้ก็อร่อย
ไก่ไก่ไก่มันสากปะวะ
ไม่เลยนุ่มเขาใช้สะโพก
อืม
แต่ฉันว่าฉันถ้าเหยาะอันเนี้ยจี๊ดจ๊าดขึ้น
เกิดเหรอจิ๊กโชว์อ่ะเหยาะเด็
จิ๊กใช่
เอ้ยแต่โกยซีหมี่ต้องใส่จิ๊กโชว์นะ
เหยาะเด็ อันนี้ต้องเหยาะปะ มาละ ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
ตับล้วนอื้อหื
เออ
อุ้ย
อ
อุ้ย
มีน้ำจิ้มด้วยเหรอ
อุ้ยซอสอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ น้องร้านมีซอสอะไร
ซอสเปรี้ยวไหมชิมไหม
อ่ะอันนี้จะหยอดปะ
เอาอันนี้ก่อน
น่าได้หยอดนี้ก่อนนะ
เหยาะนี้ใช่
ประมาณนี้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเปรี้ยวเกิน
เปรี้ยวบ้างเค็มหวานบ้างเธอลองพูดถึงรสชาติให้เผื่อคนที่เขาไม่เคยกินอ่ะ
อืม
ว่ารสชาติเป็นยังไง
มันจะไม่เหมือนราดหน้าไก่ที่แบบเป็นน้ำราดหน้าเค็มหวานนะแต่อันเนี้ยมันมีความหอมซอสพิเศษของเขา
อืม
เขาว่าไหม
อืม
ไม่มีใครแกะรสชาตินี้ได้อะ
สมัยใหม่มันเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่
ก็อ่อน
อืม
ตัวซอสจะเป็นซีอิ๊วดำผสมน้ำส้มค่ะ
อ่า
อืม
ใช่คล้ายๆน้ำจิ้มหมูแดง
เนี่ยแล้วอย่างที่บอกหูเธอแล้วอันนี้เขาหั่นใหม่ๆเธอดูอันนี้คำๆเลย
อ๋อ อืมว้าวมาก
จริงกระจกหรือเปล่าดูดิมันแบบเหมือนกระจกเลยอ่ะ จับได้ว่าคือสั่งเรียกว่าเหมือนกัน
รู้ป่าวว่าร้านเขาสั่งใน LINE MAN ได้ด้วย
อืม จะบอกว่าร้านนี้เขาได้รางวัลร้านอร่อยรีวิวดีจาก LINE MAN Wongnai Users' Choice ด้วยนะจ๊ะ
ถูกอ๋อเป็นสปอนเซอร์คลิปนี้ของเราเช่นกันคือถ้าสมมติว่าเธอมาหน้าร้านปั๊บเธอเห็นเลยป้าย LINE MAN Wongnai Users' Choice หลา เป็นร้านที่อะไรได้อะไร
ได้รับรางวัลอร่อยรีวิวดี
เออ
LINE MAN Wongnai Users' Choice เขาได้มาหลายปีแล้วด้วย
อยากรู้ไหมว่า
ต้องทำยังไง
ถูกต้องขอบคุณที่โยนคำถามให้ <laughs> ก็คือการที่จะได้รับรับรางวัล LINE MAN Wongnai Users' Choice อ่ะ
อืม
หนึ่งเธอจะต้องเป็นร้านที่ได้รับการรีวิวจากทั้งฝั่ง LINE MAN เอง ในแอป LINE MAN นะเวลาเราสั่งใช่ป่ะเราก็ร้านนี้จะได้รับการรีวิวจากคนที่สั่งไปกิน
อืม
กับสองก็คือได้รับรีวิวในวงใน ในวงในเขาจะมีให้เขียนรีวิวอะ
อืม
get ป่ะต้องได้รับทั้งสองฝั่ง สี่ถึงห้าคะแนนขึ้นไป โหถึงจะได้ขึ้น tier
อืม
เป็น LINE MAN Wongnai Users' Choice ที่ได้รับรางวัลนี้ไม่ใช่ว่าเอะอะร้านนั้นร้านนี้ได้นะจ๊ะ
ก็คือไม่มีการล็อบบี้
ก็คือ รีวิวจาก user จริงๆนั่นเอง
ใช่ใช่ใช่
อืม
อ่ะเดี๋ยวเรารีบเคลียร์ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ
ตาฉันถามพวกเธอบ้างถ้ามาอารีนึกถึงอะไรกัน
ว่า นึกถึงเป็นย่านโอมันนี่
อ่ามันจะมีความเป็นบ้านบ้านเก่าที่มีเนื้อที่เป็นราชครู
เออ
พูดพอพูดถึงบ้านเก่าที่มีเนื้อที่ร้านเนี้ยเป็นบ้านเก่าที่มีเนื้อที่ใหญ่มากแล้วพวกเรายังไม่เคยมากินเว้ย
และในเน็ตคือรีวิวแตกแตนถูกปะ
เป็นพันรีวิว
รีวิวส่วนหนึ่งที่แตกมากๆอยู่ในนะ
วงใน User Choice
LINE MAN วงใน User Choice <laughs> ซึ่งเรามากันที่บ้านพึงชมถูกปะ
ใช
ถูกต้อง
เอ่อในเน็ตอ่ะอันหนึงที่ฉันเห็นก็คือเนื้อทอดคุณหมิงที่ฉันเล็งมาแล้วฉันอยากกิน
ผัดสามเหม็น
เธอรู้ไหมว่าคุณหมิงเป็นใคร
เป็นทายาทรุ่นที่สอง
จริงปะ
ใช่
เข้าไปถามอ่ะวางตรงหน้าละตรงไหนที่อยากกินที่สุดตอนนี้
ไตปลาผัดแห้ง
แกงเหลือง
ของเธอล่ะ
มีหนึ่งอย่างที่ฉันอยากกินแต่ยังไม่มามาแล้วนี่
อันนี้คือ
เนื้อทอดคุณหมีครับผม
เนื้อทอดคุณหมี
เสิร์ฟคู่กับอะไร
ครับ
ซึ่งเสิร์ฟโดยคุณหมีสวัสดีค่ะเลยค่ะ
น้ำจิ้ม ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่หมีเหรอคะ
ครับ
หนูอยากรู้ว่า พวกหนูเพิ่งเคยมาบ้านพึงชมนี่ทำไมถึงเป็นพึงชมอะคะพี่
พึงชมเป็นชื่อคุณทวดครับ
อ๋อ
ครับทวดพึงชมครับ อ่าคุณทวดพึงชมเป็นต้นเครื่องสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ
หมายถึงว่าสูตรอาหารทั้งหมดก็คือเป็นต้นเครื่องมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลยเหรอคะ
อ่าบางอย่างเป็นสมัยนี้แต่ว่าบางอย่างอย่างอ่าเมื่อเมื่อกี้เสิร์ฟเมนูเนื้อเนื้อทอดนะครับเนื้อทอดคุณหมีก็เป็นสูตรของคุณทวดครับ ครับไตปลาผัดแห้งสูตรคุณทวดครับ
อืม
อันนี้เป็นสูตร เมื่อกี้ตั้งแต่สมัยรห้า
ใช่ครับ
ว้าว
แล้วก็อันนี้ก็เป็น signature เหมือนกันที่แบบเวลาใครมาก็ต้องมาทานใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผัดสามเหม็นครับเป็นต้นเราเป็นต้นตำรับเลย
อืม
ครับ แล้วก็สลัดลาวต้มยำเนื้อตุ๋นแกงเหลืองครับ
เนื้อตุ๋นก็คือแบบ
เปื่อยอ่ะชิ้นใหญ่
โอ้โหได้ข่าวว่าแม่ครัวที่ทำนี่อายุเท่าไหร่นะคะพี่พี่หมี
หกสิบสามน่าจะประมาณนี้ครับก็อยู่ตั้งแต่สมัยคุณทวดใช้ให้ตำพริกแกงอะครับ
โอ้
ครับแล้วนี่คุณแม่มาเปิดเมื่อสักยี่สิบห้าปีที่แล้วคุณแม่ก็คือรักคุณยายมากคุณยายทำอาหารอร่อยก็เลยเอาชื่อคุณยายซึ่งเป็นคุณทวดของผมพึงชมมาตั้งเป็นชื่อร้านครับ
และอย่างเมนูเนื้อทอดคุณหมีทำไมถึงชื่อว่าเนื้อทอดคุณหมีอะคะ
ก็อันนี้ก็คือคุณทวดทำให้คุณแม่นะครับก็คือ
อืม
แล้วก็คุณแม่ก็มาทำให้ผมแต่ว่าเมนูเนี้ยมันเพิ่งเอามาขายได้สักช่วงหลังๆมานี้เองเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีในเมนูเป็นเมนูลับ
อ๋อเป็นเมนูลับเหรอคะ
ครับ ครับที่ตอนสมัยยังเรียนอยู่นะครับแล้วก็ไปเที่ยวอ่ะกลับมาตอนกลางคืนแม่บ้านเขาก็ทำไว้ให้กินแบบกินก่อนนอนอ่ะกินปิดเกมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เออแล้วเพื่อนมันตามมาด้วยมันก็มันได้มันได้ได้มาลองทานกันเนี่ยครับ อืมแล้ววันหลังเขามาผมไม่อยู่เขาก็บอกว่าเอาเมนูที่วันก่อนน่ะที่ทำให้ให้หมีมันทานน่ะเอ่อในครัวเขาก็เลยบอกว่าเมนูอะไรเนื้ออะไรเนื้อคุณหมีไงเขาบอกอย่างนี้
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นอ่ะไม่มีอยู่ในเมนูในร้าน
ไม่มีเลย
อ๋อก็ก็เลยกลายมาเป็นเมนูนี้
ครับ ใช่แล้วก็เพื่อนก็มาทานมันก็ปากต่อปากกันไปเรื่อยๆ คือเมนูด้วยความที่มีน้ำมันเป็นเนื้อที่ค่อนข้างดิบนะครับลูกค้าบางคนเขาอาจจะใส่ใจเรื่องสุขภาพเขาอาจจะไม่กล้ารับประทานเนี่ยเราก็เอาที่คนที่เคยกินแล้วชอบแล้วกันให้มาสั่งทานกันเองก็คือมันจะเป็นว่าเพื่อนเขาพูดว่าถ้าไปร้านมึงชมต้องไปกินอันนี้นะอ่า
อ๋อ
บอกเขาว่าเนื้อทอดคุณหมีเดี๋ยวเขาทำมาให้
อู้ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะพี่หมีขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
สิ่งแรกที่อยากจะโซะคือ
เนื้อทอดคุณหมี กัน
เอาไหมเอา
ขอเก็บภาพหน่อยวะ แล้วอันเนี้ยคือแบบไม่ไหวอะอันเนี้ย
เขาเป็นซีฟู้ดที่ไม่ได้ใส่น้ำปลานะจ๊ะ
เป็นแบบ
อืม
ใช้เกลือ
อืมอันนี้มันจะเค็มๆอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
อืมโอ้ยแต่เนื้อนุ่มมาก
เขาให้เอาน้ำมันน่ะราดแล้วก็คลุกกับข้าว
เขาบอกว่าโดยปกติแล้วว่าคนไม่กินเนื้อเขาจะกลัวกลิ่นสาบเนื้อมีกลิ่นไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ใช่แล้วก็นุ่มมากไม่มีความเหนียวเลย
อ๋อขออนุญาตนะฉันอยากกินอันนี้มากเลยอะ
อันนั้นคือ
ไตปลาผัดแห้ง
เมื่อกี้ฉันแอบชิมไปแล้วนิดนึง
เป็นไง
มันไม่เหมือนรสชาติที่เธอเคยเจออะ
หรอ
เออ
มันจะ
คือพอบอกว่าไตปลาฉันจะไปนึกถึงความแบบว่าแห้งแห้งๆอ่ะที่มันจะมีเนื้อปลาซุยๆอ่ะเธอเก็ตไหม
เผ็ด
เออ แต่อันนี้มันเหมือนแกงไตปลา พอหยอดพริกเกลือลงไปแล้วเป็นไงวะเกิดไหมวะ
เกิดเลยอะ มันมันจบกับความเค็มตรงนี้พอดีอืมอร่อยมากอืมอืม แต่ปลาเป็นไงอย่างที่บอกปะ
ขอพื้นที่ให้ไตปลาหน่อยจ้าคุณน้าเมื่อกี้พี่หมีบอกว่าใส่ปลากรอบมันเลยมีความหอมแบบเหมือนเรากินต้มโคล้งอ่ะ
เออว่ะ
เนาะ
ใช่เลยใช่เลย
อุ้ยเซอร์ไพรส์มาก
สิ่งที่ฉันจะไปต่อเลยนะ ไปก่อนละ
ถ้ากล้องอ่ะมีมีกล้องอยู่ใต้โต๊ะอ่ะขาใจคือสั่นแบบในสงครามส่งด่วนเวลาตื่นเต้นอ่ะมันแบบ
สุดได้แค่นี้
เออมันมันรสจริงพอบอกว่าเป็นร้านอาหารไทยอ่ะฉันจะรู้สึกว่ารสชาติมันจะนวลกว่านี้มันจะมายกว่านี้แต่นี้มันจะแบบ
อืม
เข้มข้น หอมเครื่องแกงแล้วมันจัดจ้านใช่
จัดจ้านเนาะอืม
ดีมากเลยอ่ะปกติใบเหมียงอ่ะจะคุ้นชินกับการกินแบบผัดไข่แห้งๆเนาะ อันนี้เขาใส่มาในแกงเหลืองจากคุณน้าจ้าแต่ว่าชาวเน็ตเขา เขาเรียกกันว่าเหมียงหรือว่าเหลียง
เหลียง
มีสองเสียงแน่นอนแต่สำหรับฉันฉันเรียกเหลียง
เขาเรียกว่าอะไร
เหลียง
ฉันชินกับใบเหลียง
อืม
เออ
มันก็เหลียงนะ
เออเพิ่งมารู้แบบ หลังๆเนี่ยแหละว่าเขาเรียกกันสองชื่อ
อืมอืม
ตายมะ
อืม อืม เออเธอจากลูกโดดนะ
อืม
มันจะหอมพริกด้วยนะ อืม ฉันว่ายิ่งใส่น้ำมันยิ่งอร่อย
ใช่ฉันว่าน้ำมันอ่ะมันอูมามินะ
เออมันจะยิ่งเค็มแล้วมันจะนวลอ่ะ
มันพอดีกับไอ้ตัวเนี้ยพอดีเลย
พี่เปิ้ลรู้จักร้านนี้ได้ยังไง
ฉันเห็นใน LINE MAN Wongnai User Choice Award ฉันก็เลยเลือกร้านนี้มาพามากิน
อืม
สำหรับใครที่ไม่สะดวกมานะนี่เข้า LINE MAN กดตรง food อืมพวกเธอต้องสังเกตตรงนี้นิดนึงมันจะมีคำว่า LINE MAN User Choice
อือฮึ
คลิกเข้าไปเลือกร้านแล้วพอสั่งเสร็จใส่โค้ดส่วนลด ยู ซี สองศูนย์สองห้าลดอีกหนึ่งร้อยบาท
โอ้คนเลยนะคะขออีกที
ยู ซี สองศูนย์สองห้า
อ๋อลดไปเลยหนึ่งร้อย
ต่อไปก็จะไปร้านต่อไปที่เลือกมา
ร้านอะไรบอกไม่บอก
ชื่อร้านว่าเอ้ยไปติดตามดูดีกว่าไม่บอกไม่บอก <laughs> เรียนรู้ไง
อืมโอเคเจอกันร้านนู้นเนาะแล้วก็เป็นร้านที่ได้รางวัล
ร้านอร่อยรีวิวดี
จาก LINE MAN Wongnai Users’ Choice
ไปจ้า
อ่ะ หลินตีเลย
มาจ้า
พวกพวก
ร้านนี้ยังไง
พวกเธอเคยนี่ปะ เคยสั่ง แจ่วฮ้อนบน Delivery ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยใช่
ถามจริงว่าแจ่วฮ้อนเดลิเวอรี่มีเหรอวะ
คือแปลกมากร้านเนี้ยเขาได้ LINE MAN Wongnai Users' Choice จากเมนูแจ่วฮ้อน
เหรอ
เป็นไง
ยังไง Delivery ได้ยังไง
เขาอะแบบเมื่อกี้พี่เขาเล่าให้ฟังว่า มีแบบส่งกลับไปแบบแยกด้วยกินต้มเองที่บ้านกับแบบบางทีเป็นคอนโดเขาก็ต้มไปให้
อ๋อถ้าคนไม่มีครัวก็ต้มเสร็จเลย
เออ ใช่คือแบบไม่รู้เลยว่าแบบเอ้ยคนแถวนี้เขากินแจ่วฮ้อนแบบ
ก็ดีนะ
Delivery เว้ย
เออจริงเพราะว่าพอนึกนึกถึงภาพแจ่วฮ้อนหรือว่าจิ้มจุ่มอาหารอีสานอะ
เออ
สี่โมงเย็น
standby ที่ร้านเพื่อน
แต่ว่าร้านนี้ สิบเอ็ดโมง
เปิดตั้งแต่
เออ
เออ มากินได้เนี่ยสิบเอ็ดโมงอีกหนึ่งเรื่องที่แปลกมากก็คืออะไรรู้ปะ
อะไรจ๊ะ
น้ำซุป
ใช่ฉันไม่เคยเห็นแจ่วฮ้อนซุปแบบนี้
น้ำซุปแจ่วฮ้อนอันนี้เปิดโลกเวอร์
ทำไมมันข้นขนาดนี้อ่ะ
มันเป็นการผสมผสานระหว่างการกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ กับแจ่วฮ้อน
เอามาคอมโบคู่กัน
เอออันไม่ใช่มึงซด
หืม
อืม เว้ยอร่อยอ่ะ
เครื่องเทศเยอะมาก
หอมหอมผักด้วย
คืองี้นึกภาพเวลาเรากินแจ่วฮ้อนอ่ะเราจะนึกถึงภาพน้ำใสๆมีข้าวคั่ว
ถูกต้อง
มีพริกแห้ง
อืมใช่
เออนะมีแบบตะคงตะไคร้อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยให้นึกถึงภาพน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือ
ฉันเป็นแบบนั้น
ใช่เลย
นะ
เหมือนมาก
มันข้นคักเลยอะ
เขาใส่เลือดป่าวะ
ใช่
ใช่อ๋อ
อืม
แต่ไม่เค็มนะมันแบบมันเข้มข้นแต่มันดู light ๆนะ
อืมแล้วก็มีเผ็ดปลาย
ไอ้ที่เราสั่งมามันคืออะไรน่องลายเหรอ
ๆแจ่วฮ้อนเนื้อน่องลาย
ของเบาแป๊บ
เขาบอกว่าจะกินให้อร่อยต้องเหยาะน้ำจิ้มลงไปถ้วยหนึ่ง แม่บอกมา
คนไทยติดจิ้มเออว่ะ
ทำไมเนื้อกรุบจังเลยอ่ะ
ใช่เนื้อน่องลายกรุบมาก
อืม
อือหือไอหลินเอ้ย
น้ำจิ้มแบบ
เป็นไงสูตรนั้น
โหย
ต้องจิ้มเหรอ
ไอ้เปิ้ลน้ำจิ้มดีมาก
จิ้ม น้ำจิ้มดี มันเค็มพอดีเลยอ่ะ
เหมือนจะเผ็ดแบบบาดคอแต่ไม่ใช่เนาะ
ใช่
อืมอืมอร่อย
คือแจ่วปกติเวลาฉันเจออ่ะมันถ้าไม่เค็มเค็มมันก็จะแบบแต่อันนี้มันกลมอ่ะ
อืม แล้วร้านนี้ชื่อว่าอะไร
อุบลแจ่วฮ้อน
ราชาเหงือกทอด
แล้วเหงือกทอดคืออะไร
ไม่รู้
คืออันนี้
ถามก่อนว่าเคยกินเหงือกทอดมาในชีวิตปะ
เนี่ยเพิ่งเคยเห็นร้านเนี้ย
ฉันเพิ่งเคยเห็น
เออ
แล้วเหงือกทอดคืออะไรเหงือกอะไร
เหงือกวัว
เหงือกวัว
หรือว่าภาษาคนเล่นคนคนเขาเล่นกันอ่ะคนเล่นเขารู้กันอ่ะ ปากหนาม
ปากหนามเมนูร่วมตายเว้ย
เป็นเมนูกับแกล้มที่แบบส่วนใหญ่เขาก็ชอบสั่งกัน
เนี่ยมันเหมือนหนามจริงๆเลย
ตรงหนามมันกรอบๆมันคล้ายๆแบบหนังหมูกรอบแหละ
แต่ถ้าสมมติว่าเธอหยิบอันที่มันแบบเนื้อเยอะอย่างอันเนี้ยถ้ามันแบบไม่มีช่วงหนามอ่ะมันจะหนึบเว้ย
อืม หนึบเลยอ่ะ
อืมเขาลองหน่อยว่าหนึบจริงป่ะ
ไปจิ้มหน่อยดีกว่า
อืมมันจะมีมันมันแทรกอยู่นะ
เออจริง
อืม
ของท่านอ่ะไม่มีหนามเลย
อืม
กรอบ กรอบหนุบ
ขอจิ้มบ้าง จังหวะหนาม อืมด้วยมันจะกรอบ
นี่ฉันจะบอกให้เขาต้องจิ้มน้ำจิ้มนี้จ้ะ
อร่อยอืม
สองด้อนไงจิ้มกับซอสพริก
เออให้อันนี้รักมากถ้าเป็นลูกชายแบบบ้านคนจีนนะนี่คือลูกชายคนโต
แม่ลำตอ
อาม่ารัก
กับเมนู
เนื้อ
เนื้อ
สะดุ้งมะนาว
ผิด
ก้อยมะนาว
ก้อยมะนาวก้อยเนื้อมะนาว
อ่ะ
<laughs> ไม่ถูกเลย
ที่ร้านบอกว่ามันจะเป็นความสุกแบบ ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยสุกด้วยมะนาว
สุก อ๋อ
ไม่ได้ผ่านความร้อน
ได้ให้มะนาวให้มันสุก
เราสั่งอะไรอีกอ่ะ
นี่ไงจ๊ะ
อันนี้คือ
โซนย่างโซนทอด
เสือร้องไห้ ดูว่ารู้
อ่ะกูรู้มึงชอบกินมันไอหลินอ่ะ
แล้วคือ
กู มันร้อยไปเลยอันนี้เป็น
เนื้อแดด
เนื้อแดดจากเมือง
ดูดูจากสีแล้วแดดกี่โมงมึงว่า แดดกี่โมง
วัวเทียงอันนี้อันนี้
<laughs> แดดแรง
อืมอืม ถูกต้อง
ถูกต้องอ่ะ
ถูกต้อง
ร้านนวลจริง
ร้านพี่เขาเมื่อกี้คุยกับเขานะ
อืม
เปิดมา
สามสิบปี
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่เขาขายรถเข็นอะสามสิบปี
ใช่ปะ อืม
เป็นไงวันนี้สามร้านจาก LINE MAN Wongnai User Choice
ดีทุกร้าน
เป็นรีวิวที่สามารถ
กินได้จริง
ขึ้นหิ้งแล้วก็เชื่อถือได้
เพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่รีวิวจาก ช่องทางเดียวไงเขามาจากหลายๆช่องทางหลายๆ
แต่
user
จากคนกินจริง
เออเพราะว่าสมมติสั่งมาจาก LINE MAN อย่างเงี้ยเขาก็รีวิวใน LINE MAN นะ
อืม
มากิน ก็รีวิวในวงในด้วยอืม
ใช่ มีอีกไหมอีกสักแมตช์
เขาไม่ได้มีแค่สามร้านหยุดอยู่เท่านี้มันมีอีกหลายร้านที่ได้รางวัล LINE MAN วงในอยู่ที่ซอยเพราะฉะนั้น อี พี หน้าเดี๋ยวรู้กัน ในนี้มึงชอบอะไรสุด
ฉันชอบผักผักต้มอร่อยมากเลยอะ
น้ำซุปอร่อย
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
วันนี้สะดวก Everyday Thursday ลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าคุยกันเรื่องอะไรเดี๋ยวเจอกันทุกวันพฤหัสที่ช่อง Everyday Podcast ค่ะ พวกเราลาก่อนแหละ บ๊ายบาย